สี่ได้นะ
ล่องฟ้าพี่
กูมาชิดใกล้เราเลยตัวหนึ่งไอ้โน่
เออมันชิดมาสี่ได้นะ
ป้าขอน้ำไปดิ
ไม่มีแล้วไม่เหลือ
กลายเป็นว่า EM น่าจะอยู่
อย่าลืมนะไม่เหลืองูอยู่ตัวหนึ่งนะไหม
งูแหละ
ไม่รู้เพราะมันไม่ครบ12 คน
เออเราสว่างไว้ก็ได้
แล้วไม่มีใครสังเกตทางด้านเต้น้อยด้วยครับแบบนี้
เกณฑ์เธอมาร์คสี่กูเล่นได้ปะเนี่ยเธอหน้ากูเนี่ยข้างหน้ากูเนี่ย
กูไม่อยากรีบเล่นเลย
คิดได้ปะไม่กูอยากไปชิดไว้อะ
ไว้นั่นเองฮะ
เพราะว่าวงคือเรารอเล่นจังหวะหน้า
เดินหลังเราไม่เห็นใครแล้วอ่ะเดินหลัง
เอมันเอกกันนะ EMFC
รอฟีดขึ้นค่อยเล่น
พี่ขยับนะพี่ขยับ
ได้ขับมา
ซ้าย
ถ้าฟีดไม่ตรงไหนพี่ประมาณตรงไหน
เต้น้อยน่า
ติ๊กสามพี่อ่ะพี่จะเป็นเนียน
ว่าจะฉกใส่ใครครับ
โอ้เชียน็อกว่ะ
แล้วเหมือนจูโน่หันไปเห็นแล้วอินไซด์เราไปน็อกทางด้านเคซุก้า
พี่กลับมาช่วย
หนึ่งคน
รอผมรอ
เอาแล้วฮะ
กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่
ต่อเนื่อง
เออไอ้โน่ยันมาก็ได้เดี๋ยวครับ
เออ
เอ้ยขวาจะเดินขวาเดินขวาไหนขวา
เดินเรา
ด้านหน้าโดนแฟดสวนมา
เออเดินมาทางเราเดินมาทางเราเข้าลงหลุมเก่าเราเนาะ
โอเค
เอาละ MSC เหมือนจะขยับเข้ามาในขอบ
ต้องไหลไปเล่นทางนู้น
นะครับด้านขวาตรงนี้
ผมเซฟอะ
กลายเป็นเราโดนนะตอนนี้
เดิมระเบิดเหลืออีก2ลูกนะครับ
เขาต้องโดนหลังกันด้วย
พี่ชุบเคนได้ไหม
ได้
เอาละฮะ
ดูขวาให้อยู่
สมมติปีหลังอยู่
โดนด้วยเว้ยฟุกกี้เอาแล้วถ้า
สมมติขวาให้อยู่
ต่อนี่บอกเลยว่ามีปัญหาเหมือนกัน
ลองนะ
ไม่น้อยเรียบร้อยน็อกจนได้ครับเพราะว่าลูก
ชุบพี่ด้าน
วัดระยะ
ได้
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
เดี๋ยวกูพยายามสโมกเล่นให้ มันแฟนใส่กู
แฟดขาวอีกแปดสโมกเอาไว้บางหน้า
เอาสอง
เย็นเอาสองเดี๋ยวหน้ากูยิงไซส์น่ะ
เอาแล้วฮะสร้างความเจ็บปวดกับทางด้านบรีน็อกไปเก็บซ้ำงานทันทีได้ไป
ไม่เจอมีขวาตัวนึง
บอกโอ้โห
นี่สโมกมาหลังแล้วป่ะพี่
เรียบร้อยเป็นอินไซด์ครับปิด
อีไซด์อยู่ขวาเลยเนาะใส่มินิ
ไอ้มินิกับเสียงใช่ปะ
มินิกับเสียง
สองตัวแล้วเออสองตัวหน้ากู
ไปเดินซ้ายไปเดินซ้ายไปเดินซ้าย
ได้ กำลังไปรอ
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งน้องหนึ่งน้อง
มีตัวใกล้ตัวนึง
เดี๋ยวต้นไม้หน้ากู
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยตรงนี้
กำลังไปโน่กำลังไป
ดูขวาพี่
ได้
แถวต้นไม้แถวต้นไม้
ต้นไม้หน้ากู
พี่พวก
ได้
หมด
น้อง
ไดโน่ครับเก็บงาน
เอ้ย MC มันน็อกปะไม่น็อกนะ
เลยตอนนี้เหลือ4-3เพิ่มมุดกับ MS ชลบุรี
ต้องถอยกลับไปเล่นซ้ายได้หรอ
ต้องซ้ายเออ
ลงซ้ายต่ำไปลงซ้ายต่ำไป
มา
เสียเปรียบจัดเลย
แล้วคิวเยอะทั้งคู่ด้วย
เอ้ยล็อกให้ส่งไอ้โน่คนหนึ่งได้ปะ
มาถึงแล้ว
โน่
เจ้าแมนเขามาถึง
ไปเดี๋ยว
กูย่องอยู่กูย่องอยู่
แล้ววงในเฟสที่8เนี่ยอัปเดตมาแล้วด้วยนะคุณผู้ชมตรงกลางของวง
ไอ้ตัวไกลตัวนึงไอ้โน่ถอยมาไอ้โน่ถอยกลับมาขวาดิถอยกลับมาขวาดิหินไกลเห็นปะเนี่ยหินไกลตัวนี้ตัวนึงมั้งหนึ่งตัวนึง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสมมติปะ
รอเออตรงสมมตินะรอคิวฟรีตัวนึงได้ไหม
เออมันอยู่ในวงนี่
นอกวงนอกวงมึงลองติ๊กดิมึงลองติ๊กดิ
เออนอกวง
พี่ไหลขวา
ได้
นอกวง
นอกวงนอกวงเออ
พี่เล่นเลยใช่ปะ
ไอ้โน่จะได้คิวฟรีตัวนึงอ่ะ
ติ๊กสามติ๊กสามพี่ตัวนึง
ต้องดูมาร์คไอเคนมาเล่นมาร์คสี่กูคนหนึ่งได้ปะ
มีใครรอช่วยตรงนี้ได้ปะตรงป่าเนี่ยตรงป่าเนี่ยเพราะไอ้โน่มันจะได้คิวฟรีตัว
มาหนึ่งตัวนึงใช่ไหมมาหนึ่ง
ห้องน้ำใกล้ตัวนึงห้องน้ำมาร์คสี่ตัวนึง
ไอ้โน่เนินหน้าชิดกูมีไหมเนินหน้าชิดกูมีไหม
ไม่รู้เช็คเองแต่มาร์คสี่ห้องน้ำมีนะ
ขาดหนึ่งคนขาดหนึ่งคนขาดหนึ่งคน
ถูกต้องแล้วครับ
ห้องน้ำใกล้ตัวหนึ่ง
ฟุกกี้ก็เหมือนจะเห็นแล้วหน้านี้ดิวไดโน่โอ้โหแล้วสวนกับเจ้าแมนนะเจ้าแมนให้เจ็บจัดๆ
เดี๋ยวไกลละ
เหลือ58
ที่เราต้อง
มีระเบิด
มาคุ้มแล้ว
โอเค
บวกทั้งสองทีมเลย
หน้าเรานี่สมองพี่ใช่ป่ะพี่ผม
เอาอยู่ที่
ใช่
ที่จะได้ไปจะเป็น10หรือว่า
ตรงหินกูไม่เห็นแล้วว่ะเคนมันใช้จังหวะ
อยู่รอ
ไกลหมดได้
พี่ฟุกรอเล่นตัวใกล้ให้โน่นนะ
เป็นคนเน็ตใส่กู
คนนี้
ห้องน้ำไอ้เหี้ยกูจะโดนห้องน้ำอ่ะ
ใช่ครับ
กูดูห้องน้ำมาร์คสี่ได้ปะ
แฟดได้แล้วกูโผล่เยอะไม่ได้เนาะ
สำหรับ Purple Mood ตอนนี้
นิดเดียวนิดเดียว
มันสโมกออกว่ะ
ส่องไป
สโมกจะออกเนาะ
ดีไซเลือร์ตัวเองขึ้นมาได้ที่เรียบร้อยด้านเจ้าแมนถือแฟกแก
อุ้ย
หน่วงเวลาปาหาทางด้านริวไดโน่
ก็บุก
โดนหรือ
กูดูหินมาหนึ่งอยู่
เฮ้ยตัวไกลจะเดินไปให้พวก
พี่เล่นกับคุณนะ
พี่ลองซ้ายใกล้เดินลองซ้ายใกล้
กูปั๊มยานะ
โฟกัสอยู่
เรื่อยๆเจ้าแมนมีระเบิดอีก2ลูกสุ่มไปด้านหน้าเหมือนจะตรงด้วย
ไอ้วิ่งลงมาแล้วต้องเน็ต
ซ้ายโน่ไม่มีใช่ปะ
โอ้โหเลย
ไอ้ตรงหินกูไม่เห็นเลยนะมันอาจจะมารวม
ขวาสองตัวแล้วขวาสองตัวขวาสองตัว
ตัดสินใจถอยกลับ
โดนแฟดผมโดนแฟดผมโดนแฟด
เออพี่โดนแฟด
ต่อริวไดโน่ไม่ให้เดินขึ้นง่ายๆ
ขวาสองตัวนะขวาสองตัวไกลนะ
มาสี่ตัวนึงเออ
รอเนินไอโน่ยืนสู้ได้ไหม
เออ
ไอ้กลับมาเล่นที่เก่าไอโน่คนนึงแล้วให้โน่ไหลอย่างงี้ได้ป่ะ
เออกูเล่นอยู่กูเล่นอยู่
กลับมาเล่นตรงนี้พี่ฟุกกลับมาเล่นตรงนี้แล้วให้โน่ไหลตามไปพี่ฟุกพี่เล่นยาวเลย
เก็บไปทำแบบ
จะเป็นด่านแรกเลย
มีระเบิดสองลูกนะโน่
ต้องรับ damage ตรงนี้ครับส่วนเจ้าแมน
ล่าสุดอยู่ตรงปากกูนะ
กูนอนนะกูนอนนะ
เออ
ด้านเพื่อมู
ถ้าอยู่หลังห้องน้ำบอกนะกูมีระเบิดนะ
ซ้ายมาเรื่อยๆครับ
ไม่อาจจะมาชี้หินนี้ไอ้ฟุกมาสี่
ก็มี
เออ
นะ
ลองเล่นไปโน่มึงชิวเลย
การให้กับทางด้านเจ้าแมนนะ
ใช่ฮะโอ้โหนี่
เขาต้องดักกูนะเขาอาจจะรู้กู
ตรงนี้เลยครับ
ถ้าสมมติเขารู้กูมึงแฟดเลยนะมึงแฟดนะ
ได้เอ้ยมันหลังห้องน้ำตัวหนึ่งเลย
ตัวไกลตัวไกลจะต้องลงตัวไกลจะลงแล้วตัวไกลจะลงแล้ว
น็อกหรือเปล่าขาด
อยู่หลังห้องน้ำตัวนึงหลังห้องน้ำตัวนึงที่พูดตัวไกลวิ่ง
ทีเดียวแล้ว
ไอ้ตัวไกลหลังไม้
ต่อที่ใส่จูดิโอสเปนไปบอดฟุก
รอตัวไกลจะ
เจ็บตัวไกลเจ็บ
ตอนนี้หลบไปปั๊ม
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวยเหลือตัวไกลตัวไกลน้องตัวไกลน้องหลังห้องน้ำป่ะเหลือหลังห้องน้ำป่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำใช่ปะ
ไอพี่กลับ
หลังห้องน้ำตัว
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากห้องน้ำเจ็บมาก
เอาละสิเหลือเป็น2-2ขึ้นมา
ไอ้ขวาไกล
เดี๋ยวเล่นให้แป๊บนึง
พี่ฟุกผมมีระเบิดพี่
เจ้าแมนไปเจ็บเหมือนกันนะตรงนี้
น้ำน้องน้ำน้อง
เข้ามาด้านบนเหลือสักทีแล้วล่ะ
สมมติไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดันไม่ต้องรีบดัน
พี่ฟุกมีระเบิดมีแฟด
รอ
น่ากูน่ากู
มึงไม่ต้องตายพอไม่ต้องตายพอ
แต่ว่าด้านซ้ายยิงกดมา
เจ็บนะเจ็บนะ
วิ่งมาขวา
น่าเจ็บ
ฟุกดอกระเบิดให้ดอกระเบิดให้แล้วดอกระเบิดให้แล้วเดี๋ยวคันด้วย
มันนอนอยู่มันนอนอยู่
พี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนั้นเลยพี่ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
เห็นแล้วปามา
แจ้งตัวเกียร
ดักขวาเอา
เฮ้ยขวาแล้ว
หลบทัน
เดี๋ยวขวาให้
มาปาต่อไม่ถอย
เย็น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 
ไหลขวาไหลขวากำแฟดกำแฟดกำแฟด
ใช่ฮะส่งไปเป็นแฟนนะครับแล้วเดินยัด
เดี๋ยว
ซ้าย
สวย
ใส่น้องใส่น้อง
เย้โทษเลยสัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยละ
เยอะมาก
ตัวชุดเดียวเลยเฮีย
จัดนะ